สวัสดีค่ะ อีผึ้งดอกเห็ดที่ จะมาทำ อี พี อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน เพราะว่าเรามีงานมีกิจกรรมหลายๆอย่าง แล้วก็มีเพจหลายๆหลายๆด้าน เราเลยต้องห่างหายแล้วเป็นช่วงแบบเรามีงานเยอะอะค่ะ วันนี้อีผึ้งดอกเห็ดว่าง ก็เลยจะมาเสนอ อี พี ใหม่ ซึ่งเสนอ อี พี ว่าเห็ดในกะละมัง กะละมังซักผ้าเราเนี่ยแหละค่ะ ลองดู มันเราเป็นคนชอบลองเราต้องลองหลายๆอย่าง มันจะแบบว่าได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เราต้องลองอ่ะมาดูการ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็มีเชื้อเห็ดฟาง แล้วก็มีลำ แล้วก็มีปุ๋ย แล้วก็มีน้ำนะคะ แล้วก็มีนี่ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยที่ทำจากเศษไม้จากกรงนกเนี่ยแหละค่ะ อ่า แล้วก็มีนี่ค่ะฟาง ฟางหมักนะคะ เรามาดูขั้นตอนการผสมกันเลยนะคะ มาค่ะ อ้าว เรายี สองก้อน เรายีให้ให้มันละเอียดอะค่ะ เพื่อจะได้ให้เชื้อมันเดิน ยีให้ละเอียด ให้ที่มันกอดกันอยู่อย่างเงี้ย ให้ กระจายกระจายออกไปทั่วๆ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย อย่าให้มันเป็นก้อน แล้วเชื้อเห็ดมันจะเดินไม่ไม่โอเค เรากระจายเลยนะคะ ให้มันแบบ เนี่ย อ่าค่ะ อ่า หลังจากที่เรายีแล้ว ให้เห็ดมันเข้ากันแล้วให้มันกระจายแล้วเชื้อเห็ดมันจะได้เดินโอเคนะคะ และเรามาดูส่วนผสมต่อไป อ้าวค่ะ เสร็จ เราใช้ ปุ๋ย หนึ่งกำมือ นี่ค่ะ อ่า พอนะคะ หนึ่งกำมือ และก็ใช้ ลำหนึ่งกำมือ ลำมันจับกันเป็นก่อน เราบีบให้มันแตกออกไป เห็นไหมคะ หนึ่งกำมือค่ะ นี่ บีบก่อนนะคะ ให้มันแตก อย่าให้มันจับกันเป็นก้อน นี่ นี่ค่ะ หนึ่ง หนึ่งกำมือ หลังจากนั้นเราก็มาผสมคนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อเชื้อจะได้เดินดีนะคะ อย่าให้มันจับกันเป็นก้อนนะคะ ให้มันแบบว่าแตกกันเป็นชิ้นของชิ้นไทยชิ้นมันชิ้นเล็กชิ้นน้อย อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ หลังจากที่เราผสมเชื้อเห็ดเสร็จแล้วเราเราเรามาเตรียม การเอาเห็ดลงลงกระมังกันนะคะเดี๋ยวเราจะมา เตรียมเลยนะคะ เพื่อจะเอาฟางลง กระมังและเราก็จะผสม ที่เรา ผสมเชื้อเห็ดเอาไว้
ตอนแรกก็
มาค่ะเรามา ลงการทำเชื้อเห็ดเลยค่ะขั้นตอนแรกเพิ่งจะเอา เศษ ไม้เนี่ยค่ะลงไป
เรื่อย
ขี้เลื่อยอะค่ะที่เขาเรียกขี้เลื่อยเศษไม้จากที่เหลือๆน่ะเพิ่งไปศึกษามาเพราะว่าขี้เลื่อยที่ต้องลงก็คือว่ามันมีความร้อนมากเลยค่ะมันจะเหมือนกับมันอาจจะทำให้เชื้อเห็ดเราร้อน
เดินดี
เดินดีแล้วมันมีแบบว่าอับๆเพราะจากการที่เพิ่งไปดูคำพวกเศษ ลุงป้านาอาเขาทำกันอะ มันก็จะมีเชื้อแบบว่าถ้ามันร้อนอะขี้เลื่อยมันทับๆลงไปมีความร้อน ชุ่มชื้นมันก็เหมือนจะมีเห็ดบางอย่างที่ขึ้นมาโดยที่เห็ด เห็ดเรา ที่กินไม่ได้อะค่ะเพิ่งก็เลยมีความคิดลองเอา เอาเศษขี้เลื่อยมาทำดู อ่าหลังจากที่เราลงขี้เลื่อยเสร็จเราก็เทน้ำลงไป เห็นไหมคะเทน้ำลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เอาฟาง ที่เราหมักได้ที่แล้ว ลงไปค่ะให้หนาๆ อัดให้แน่นๆเลยค่ะ อัดให้แน่นๆเลยนะคะ อัดให้แน่นๆเลย ค่ะ อัดไปให้แน่นๆ ค่ะ เราอัด เสร็จแล้วนะคะอัดฟางเสร็จแล้ว พอเราอัดฟางเสร็จได้ครึ่งแต่ต้องอัดได้ให้ครึ่งกะละมังนะคะเพื่อจะได้แบบว่ามีอากาศของ ลมหรืออะไรอะไรเข้าไปบ้าง แล้วเราเสร็จเราก็ เทน้ำลงไปหน่อยนึงอะค่ะไม่ต้องเยอะเพื่อให้ความชุ่มชื้น เสร็จเราก็ โรยเชื้อเลยนะคะ โรยหมดเลย เนี่ยค่ะ
ถ้าเยอะไปแล้วก็เหนียว
เนี่ยค่ะโรยลงไป โรยแล้วเราก็กระจายกระจายดู
ไปให้ทั่ว
เราโรยให้ทั่วโรยให้กระจาย อ่ะโรยเสร็จแล้ว เราก็เทอีกหน่อยหนึ่งเทน้ำ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำการได้ โรยเชื้อเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการปิด เพื่อ จะได้ให้ดูที่ว่าเห็ดเราจะสำเร็จหรือเปล่าเราปิดให้สนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่าเพิ่งนะไม่ใช่ปิดแค่นี้นะคะ เราเอาลวดมารัด มันจะนั่นหน่อย เราทำการเอาลวดรัดเลยนะคะ รัดให้แน่นๆเลยค่ะ แน่นแล้วนะคะเราปิดอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้ความมั่นใจ อันนี้ชั้นนี้เราไม่ต้องรัดค่ะเราแค่ปิดทับเขาไว้เฉยๆ เราปิดเสร็จแล้ว อีกสี่วันเราจะมาดูกันว่าเชื้อเห็ดที่เพิ่งได้ทำการเพาะเอาไว้มันจะสำเร็จและโอเคไหมสำหรับ อี พี นี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดให้พึ่งด้วยสำหรับท่านที่ติดตามพึ่งอยู่แล้ว ติดตามพึ่งไปตลอดนะคะและขอบคุณมากที่ดูพึ่งมาตลอดเลย พึ่งจะพยายามมาลงคลิปแปลกๆใหม่ๆให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆพี่ป้านะอาดูกันนะคะคลิปนี้อีกสี่วันเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ